I was busy thinking.
อ่าอ่า week สองมาแล้วทุกคนอย่าลืมไปจัดตัวกันนะครับแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกนะฮะอย่าลืมไปจัดตัวกันนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูข้อมูลกันหน่อยว่ากระแสวันนี้เป็นไงนะครับนี่เดี๋ยวมาดูหน้าแรกของเขาเนี่ยเขามีแบบไกด์ของ week สองนะครับกดเข้าไป นี่มาแล้วนะครับนักเตะน่าจับตามองเดี๋ยวขอแปลไทยก่อนนะ นี่ผู้เชี่ยวชาญนะครับนี่ นี่ก็จะมีฮาลันด์หรือก็ดีนะครับแฮร์ริสัน เคนนะครับอ่าเขาบอกว่านักเตะ ที่น่าจับตามองก็น่าจะเป็นฮาลันครับนี่ครับฮาลัน แล้วก็ซาร่าครับ week นี้ ก็เรียบร้อยครับพี่ก็ใช้ซาร่ากับฮาลันนะครับกัปตันน่าจะเป็นเอาฮาลันเหมือนเหมือนที่เขาทำดีกว่า อ่ะเดี๋ยวมาดูมีใครบ้างนะครับ week สอง นักเตะน่าจับตามองก็จะมีมาร์ติเนลลี่นะครับ แบมฟอร์ดนะฮะโทนี่นะฮะโทนี่ เดอะบอยนะครับแล้วก็นูนครับดาวินนูเนสครับ อ่าส่วน week สองเอ่อ defense ครับ defense นะครับก็จะมีลูกาดีนเวลเบกนะครับเวลเบกมาไงครับแล้วก็เคสเวลนะฮะ แล้วก็แจ็คแฮริสันนะครับอ่า เพื่อนๆอย่าลืมไปดูเนี่ยก็จะมีบทวิเคราะห์เต็มไปหมดเลยนะครับ อ่าประมาณนี้ มีอะไรอีกมีอะไรอีกทำไมคูโรคูโรเชฟคูโรเชฟกี้ถึงทำจิ๊กซอว์ของคอนเต้ได้ดีให้เสร็จอ่ะ โอเคเดี๋ยวมาดูของสกอตบ้างครับสกอต เดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับไปก่อนว่าคน trade ใครเยอะนะครับ คน trade ก็ฮาลันนะซิเชนโก มิโตวิชมาติเนลลี่คูลูเชฟกี้ก็คือคนที่ทำผลงานดีตั้งแต่นัดแรกนะครับ ดาวินนะครับปานเกาโกดชา ซาลิบาซาร่าทิเปียเนี่ยมีเหมือนกันหมดเลยครับ ใส่ไว้แล้วเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูของ อีกเว็บหนึ่งครับ ของสกอตนะครับ มาดู week สองกัปตันทีมเขาเน้นใครนี่เขาให้โหวตนะเว็บนี้เขาให้โหวตนะครับ พวกฝรั่งเอาโหวตฮาลันกันหมดเลยครับเห็นปะ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับสองซาร่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันดับสามเดอะบอยนะครับอันดับสี่เชซุส โหทิ้งห่างเยอะแยะนะครับก็เอกฉันท์แหละ เอกฉันท์เลย week นี้ฮาลันครับเดี๋ยวมาดูว่าฮาลันมันจะ ยิงกี่ลูกนะครับ แล้วก็ทีมที่เขาแนะนำก็นี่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  ฮาลันเชซุส มาติเนลลี่ซาร่า อารันสันโฟเดนซาลิบาโรเบอร์สัน เทรนเจ้าก็คือส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะเลือกวิงอ่ะเอาวิงหมดเลยอ่ะเพราะว่าเซนเตอร์มันไม่ทำคะแนนไง ถ้าเอาวิงเนี่ยก็มีสิทธิ์ทำคะแนนนะครับเพราะว่า มันเติมไงอาจจะ assist หรือไม่ก็ยิงได้นะครับ แล้วก็ มีสำรองนะวอร์ดวิลเลียมเปเรล่า อาเชอร์ มีอะไรอีกตรงนี้นะครับ โปรแกรมที่เอื้อสุดๆ น่าจะเป็นวูฟนะครับ เพราะวูฟเจอฟูลแลม ไอเว็บนี้มันดูตรงนี้ได้นะว่าทีมไหนแบบเจอทีมอะไรบ้างนะครับเนี่ย วิลล่าเจอเอเวอร์ตัน อันนี้ก็จะโปรแกรมไม่หนักลุ้น ลุ้นเอาชนะหรือไม่ก็ลุ้นไม่แพ้นะครับเนี่ยแมนซิเจอบอล เวสต์แฮม เจอฟอเรสต์อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไป ตั้งกัปตันทีมเป็นฮาลันดีกว่า อ่าโอเคอ่ะเออเดี๋ยวฝาก ฝากเอ่อกลุ่มนะครับลีกของเราด้วยแล้วกันลีกของเรามีประมาณเจ็ดคนแล้วตอนนี้ เดี๋ยวดูรหัสก่อนลืม รหัสนะครับ อ่านี่นี่ พี เอ็น สาม เจ เอ็น แซด นะครับ ฝากด้วย แอดมาหน่อย นี่ครับ พี เอ็น สาม เจ เอ็น แซด นะครับ JS14 League นะ ตอนนี้พี่อยู่บ๊วยเลยอะ <laughs> เปิดลีกมาเองแล้ว และผลงานห่วยแตกสุดๆนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวฝากโฆษณานิดนึงท้ายคลิปนะครับ อ่า ตอนนี้มีบัตรเครดิตเกี่ยวกับใครยังไม่ได้ทำบัตรเครดิตที่จะ สมัครนะครับ เพื่อที่จะ ช้อปปิ้งออนไลน์ผ่าน Lazada ผ่าน Shopee นะครับ วันนี้มีแนะนำสามใบนะครับ ก็คือตัวนี้ ที ที บี So Fast ครับ ตัวนี้เลยนะครับ สิทธิประโยชน์นะครับ โอ้โห สุดยอดครับ มีแบ่งจ่าย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนนะครับ ตัวนี้เน้นให้คะแนนเร็วครับ สิบ บาทได้หนึ่งคะแนนนะครับ สั่งของสักหมื่นหนึ่งนี่ก็ โอ้โห ได้เป็นพันคะแนนแล้วนะครับ สมัครวันนี้ครับ รับเพิ่มนะครับ หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับ เติมน้ำมันเอสโซนะครับ เงินคืน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ถึงสิ้นปีเลยนะครับ แล้วก็ cashback สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช้อปปิ้งวันเสาร์นะฮะ แล้วก็ใบนี้ฟรีค่าธรรมเนียมนะครับ รายปีแล้วก็แลกเข้านะครับ เจ๋งตัวนี้เจ๋งนะครับ เน้นช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวนี้ครับ K เอ่อ เค ที ซี Platinum Mastercard นะครับ เน้นส่วนลดนะครับ ตลอดทั้งปีทั้ง Shopee Lazada แล้วก็ เจ ดี Central นะฮะ กดเข้าไปดูหน่อย อ่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ทำได้นะครับ ทำได้หมดเลยนะ หมื่นห้าพัน อ่า มันมีอะไรบ้างมาดู อันนี้ ยี่สิบห้า บาท หนึ่งคะแนนนะครับ เมื่อกี้ สิบ อ่า สิบ บาท หนึ่งคะแนนนะครับ เนี่ยกดให้ดูนะครับ นี่ ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ เขาก็จะ support พวกออนไลน์นะครับ Shopee Lazada แล้วก็ เจ ดี Central นะครับ นะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆอ่านรายละเอียดเอาได้เลยนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งครับ ตัวนี้ครับ เค ที ซี Cashback Platinum Mastercard นะครับ รับเงินคืนสูงสุด ศูนย์จุดแปด เปอร์เซ็นต์ นะครับเน่ เน้นช้อปปิ้งนะครับใบนี้นะครับ ส่วนลดกับพวก เครือข่ายออนไลน์นะครับ Shopee Lazada นะครับ อันนี้มีประกันสินค้าด้วยนะครับ ประกันของสั่งมาประกันของ สองร้อยดอล สองร้อย ยู เอส นะครับ ก็ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ ประกันของนะครับ อ่ะโอเค นอกนั้นก็อ่านรายละเอียดเอาได้นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้นะครับ ลิงก์เป็นยังไง ลิงก์เป็นแบบนี้ครับ อันนี้ของโซฟานะครับ เพื่อนๆก็อ่านรายละเอียดเลยนะครับ ว่าใช้อะไรบ้างนะครับ อ่ะทีนี้ก็เลื่อนลงมานะครับ นี่มันจะมีบอกนะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ แต่ว่าสายขี้เกียจอ่านก็ไม่เป็นไรครับ หมื่นห้าพัน ทำได้นะ ใส่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ใส่รายได้นะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้ยินยอมแล้วก็สมัครนะครับ ส่งเรื่องไปนะครับ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาแล้วก็คุยเลยครับ ถ้าขี้เกียจอ่านก็คุยก็ได้ครับ ถามเอาเลยครับ อยากรู้เรื่องอะไรนะครับ แล้วก็ทำเรื่องลองยื่นดูนะครับ ถ้าผ่านก็จะได้บัตรนะครับ แค่นั้นเองครับ เอาไปใช้นะฮะ ฟรีค่าธรรมเนียมรายปีนะครับ และอีกใบนึงครับ เค ที ซี ก็อันนี้ครับ เพื่อนๆก็อ่านรายละเอียดได้เลยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย นี่รายละเอียดอยู่นี่ อ่า เห็นไหม แล้วก็อันนี้ หมื่นห้าพัน ทำได้เหมือนกัน ก็กรอกเลยครับ ชื่อนามสกุลอีเมลนะครับ รายได้นะครับ หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ข้าพเจ้ารับทราบ แล้วก็ส่งข้อมูลนะครับ ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็จะติดต่อมานะครับ แล้วก็คุยกันว่าเราต้องการบัตรใบไหนนะครับ เพราะว่า เค ที ซี เนี่ย บัตรน่าจะประมาณร้อยใบได้แล้วมั้งครับ มีบัตรเยอะมาก เพื่อนๆก็บอกไปเลยครับว่าอยากได้แบบช้อปปิ้งออนไลน์เขาก็จะแนะนำให้ แล้วก็ลองทำเรื่องนะครับ ยื่นดูนะครับ อนุมัติไม่อนุมัติเขาก็จะบอกเราอีกทีนะครับ อ่ะ จบแล้วฝากไว้ด้วยโฆษณานะครับ ถ้าสมัครผ่านลิงก์พี่ก็พี่ก็ได้ค่าขนมนะครับ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดี บ๊ายบาย จบจบ